ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับครูนางสอนรำจำง่ายใน อี พี ที่ สิบเก้า ค่ะ อี พี วันนี้เราจะมาใช้ท่ารำเล็กๆน้อยๆประกอบการเดินค่ะท่าแรกนะคะ เอาแขนก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ย้อนกลับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก้าวไปด้านข้างนะคะ ค่ะ ดูก่อนนะคะ จังหวะเดี๋ยวคุณครูจะนับให้เร็วขึ้นนะคะ อ่า เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อไปท่าของการใช้มือท่าที่สองค่ะ สเต็ปที่สองในการใช้มือก็ยกแขนขวาขึ้นด้านบน แล้วก็จีบ แล้วก็หักข้อมือลงสำหรับอีกแขนด้านหนึ่งก็เท้าสีเอวไว้นะคะ สำหรับประกอบขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปก็เปลี่ยนข้าง ห้า หก เจ็ด แปด ต่อไปเราจะใช้ท่าในสเต็ปที่หนึ่งกับสองมารวมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อไปสเต็ปต่อไปเป็นการหมุนค่ะ เราหมุนเราไม่ต้องใช้มือนะคะ ดึงมือกลับมาไว้ที่เอวค่ะ แล้วก็หมุนนะคะ ในจังหวะย่ำเท้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมจังหวะดนตรีกันเลย
When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When you dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, Sway me now. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me feel as only you know how. Sway me smooth, sway me now. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more.
ต่อไปค่ะ เรามาซ้อมท่าดิบในจังหวะช้าๆนะคะ จังหวะง่ายๆ เคลื่อนไหวประกอบดนตรีในจังหวะง่ายๆ พร้อมกับท่ารำเล็กๆน้อยๆนะคะ ในคุณครูจะสอนให้ได้สี่หน้านะคะ อ่า หน้าแรกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 ไปหน้าที่สองค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 ไปหน้าที่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 ไปหน้าที่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 แล้วก็กลับมาหน้าแรกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When you dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now.
เป็นไงบ้างคะ พอทำได้ไหม เอาทีละด้านก็ได้ค่ะ ค่อยๆทำไปวันละนิดวันละนิดนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำได้ค่ะ เมื่อเราทำได้แล้ว เราก็สามารถใช้มันเป็นประโยชน์กับตัวเราเองค่ะ คือเราจะชอบเพลงอะไรเราก็เปิดเพลงแล้วก็นำท่าที่ครูนางสอนนะคะ ง่ายๆค่ะ ไปทำสักติดต่อเนื่อง ต่อเนื่องกันไปสักสามสิบนาทีค่ะ เปิดไปกี่รอบก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ